นมัสเต อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ เมื่อคืนเป็นคืนที่2ของเนปาลและเป็นคืนแรกที่เรา trekking มานอนอยู่ที่โรงแรมนี้ครับ โรงแรมของเราชื่อ Heaven View Guest House ครับ บันตานติ ความสูง 2,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ถือว่าเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดสวยที่สุดและแพงที่สุดของที่นี่ครับ ที่นี่เขาเรียกโรงแรมว่า Lodge นะครับ โรงแรมสำหรับบนที่พักบน เส้นทาง trekking ครับ เรามาดูกันครับว่าเมื่อวานนี้เรามากันยังไง เมื่อวานเรามาจากโพคาราครับ รถมาส่งเราที่ นายาพูนครับ นี่คือเป็นจุดที่ ต้นทางของการ trekking ก็ส่วนใหญ่ของเส้นของแถบนี้นะครับ และตรงนี้จะเป็นตลาดใหญ่ครับ เป็นชุมชนที่ชาวเขาจากเทือกเขาที่เป็น ทั้งหมดเนี่ยครับลงมา จุดเด่นของการเดินทางครั้งนี้นะครับ การ trekking ครั้งนี้เรามาดูยอดอันนาปุรณะครับ ยอดเสาครับ ที่ความสูง 7,219 เมตร และความสูงที่สุดของเทือกเขาแถวนี้นะครับ จะเป็นยอดบาลาฮาสิกขาครับ 8,091 เมตร เมื่อวานเราเริ่มจาก เบตานีนะครับ เราตั้งใจจะเดินมาเพื่อที่จะมาพักที่ติเกดุงก้าครับ ตรงนี้ครับ แต่ว่าเรามาถึงก็แค่บ่ายๆเองครับ ทางไกด์เลยแนะนำว่าเราควรที่จะขึ้นมาอีกเพื่อที่จะมาพักข้างบน จากติเกดุงก้าขึ้นมาที่ อูเลเล่ครับ เราเลยมาหน่อยนึงมาที่บันตานีเนี่ยนะครับ ความสูงนี่ชันมากครับ เราเป็นบันไดหินตลอดทางครับ เดินขึ้นมา เดินได้แป๊บเดียวต้องพักพักพักมาตลอดระยะทางครับ แล้วก็เราก็มาพักที่นี่ 2,200 เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเลครับ อากาศก็หนาวเย็นมากครับ คืนวันนี้ครับ เส้นทาง ตามแผนของเราก็คือจะไปพักที่โกเลปานีนะครับ เพื่อที่จะวันรุ่งขึ้น พรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่พูนฮิลครับ ยอดพูนฮิลนี่คือ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเทือกเขาหิมาลัยโซนนี้นะครับโซนอันนาปุรณะเซาเนี่ยนะครับ หลังจากที่คืนนี้เราพักที่ตรงนี้นะครับ และแผนต่อไปก็คือเราจะต้องเดินยาวครับ มาพักอีกทีที่แกรนดรุกครับ และก็จากแกรนดรุกเราถึงจะพักวันต่อไปเราถึงจะเดินย้อนกลับทางนี้ครับ อ้อมนะครับ เราไม่ได้เดินกลับทางเดิม แล้วก็ขึ้นรถที่นายากับนายาภูแล้วขึ้นรถที่นายาภูกลับโพคาราครับ อากาศตอนนี้ ไม่ถึง 10 องศาครับ หนาวมากครับ เย็น แต่ว่าโซนนี้ ถามกับไกด์ว่าไม่มีหิมะตกนะครับ จะมีแค่น้ำแข็งเกาะบนยอด เขาแค่นั้นครับ พื้นที่ทั้งหมดเขาเรียกว่าพื้นที่อนุรักษ์ อันนาปุรณะนะครับ เป็น สำหรับเส้นทาง trekking เนี่ยมีหลายเส้นทาง แต่เส้นทางที่ มีชื่อเสียงที่สุดก็คือเส้นทางแค่พูลฮิลเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเส้นทางสั้นก็คือขึ้นพูลฮิลแล้วก็ลงทางด้านสิกขานะครับ แล้วก็มาดูโกล่าแล้วก็จะมีรถมารับกลับไป แต่เราพอจะมีเวลาครับ เราเลยเลือกหลายวันหน่อยเราเลย มาทางนี้เพื่อที่จะได้ชมวิวของอานาปุรณะ และก็ได้เห็นยอดมัจฉาปูชาเลเต็มๆนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝาก แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ